หลายคนบอกว่าผมเนรคุณคนเนี่ยทุกอย่างมีที่มาที่ไปหมด ผมในบางครั้งในเลือดเต็มปากตัวเองผมพูดแล้วว่าผมยอมกลืนเข้าไปดีกว่าให้พี่ทะเลาะกันรัฐก็ไปกราบลา
โอ้ อ๋อ
ครั้งนี้ก็ไปกราบลาแล้วบ้านจันทร์สองล่าเนี่ยไม่มีอาทิตย์ไหนที่ผมไม่ไป ผมว่าผมไปมากกว่าสมาชิกของเพื่อไทย ผมไปมากกว่าผู้บริหารพรรคเพื่อไทย กระแสที่มันได้จากการสร้างจุดขายระหว่างสองพรรคใหญ่
อืม
กับอีกพรรคหนึ่งซึ่งได้กระแสจากการปฏิบัติมากกว่า นะครับแล้วก็เขาก็มีความมั่นคงในเรื่องของความรักชาติ
อืม
ไม่ได้หมายความว่าพรรคอื่นไม่ได้รักชาตินะครับแต่ว่าเขาชัดเจนมากกว่า
ครับ อืม
เราต้องยอมรับความเป็นจริง
อืม
ดังนั้นการต่อสู้กันสามพรรคเนี่ยผมว่า ก็มีโอกาสเป็นผู้นำในการจัดตั้งรัฐบาลทั้งสามพรรคแต่ว่าผมดูแล้วเนี่ยผมก็ไม่ได้เข้าข้างน้ำเงินนะครับ
อืม
เขามีความพร้อมมากกว่า ก็มีโอกาสนะครับก็เหมือนที่ผ่านมาครับ ก็พรรคที่ได้ที่หนึ่งก็ไม่ได้จัดตั้งรัฐบาลไอ้สิ่งที่พรรคบางพรรคทำไม่ได้ผมอาจจะทำได้ อันนี้ก็มันเป็นเรื่องของพรสวรรค์ของแต่ละคน
ถ้าท่านชื่นชอบรายการ Mati Talk ของพวกเรานะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่องมติชนสุดสัปดาห์เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆก่อนใครครับ
ปัจจุบันเนี่ยอย่างพลเอกประวิตรอย่างคุณทักษิณเนี่ยยังคุยกันได้ไหม
คุยได้ครับ
ก็คือเจอหน้าก็พร้อมคุยไม่ได้มีปัญหาอะไร
ไม่มีปัญหาครับโดยเฉพาะอย่างท่านทักษิณนี่ผมไปมาลาไหว้ทุกครั้งที่แยกตัวออกมาตอนสมัยผมอยู่ไทยรักไทย
อ่า
อยู่พลังประชาชนอยู่เพื่อไทยแล้วผมมาอยู่พลังประชารัฐก็ไปกราบลา
อ๋อ
ครั้งนี้ก็ไปกราบลาแล้วบ้านจันทร์สองล่านี่ไม่มีอาทิตย์ไหนที่ผมไม่ไป
โอ้
ผมว่าผมไปมากกว่าสมาชิกของเพื่อไทย ผมไปมากกว่าผู้บริหารพรรคเพื่อไทย
เพราะฉะนั้นไปลามาไหว้ตลอดไม่
ผมไปลามาไหว้แล้วก็หลายสิ่งหลายอย่างในฐานะที่ผมอยู่ ช่วงที่ท่านหนีไปเมืองไทยมันไม่เหมือนเดิม ก็ไปเตือนท่านหลายอย่างไปแนะนำไม่ใช่เตือนนะ แต่ว่าข้อมูลท่านก็รับฟังหลายด้าน
อ๋อ อ๋อแต่ยืนยันไม่ได้มีปัญหาส่วนตัวไม่มีปัญหาอะไร
นะครับ ผมไม่มีปัญหาแม้กระทั่งทุกวันนี้ก็ไม่มีปัญหา
กับพลเอกประวิตรก็เหมือนกัน
เหมือนกันนะครับตอนช่วงที่มีปัญหาเรื่องที่ดินใน
อ๋อ
ที่
สปก.ใช่ไหม
สปก.ท่านก็ให้ผู้ใหญ่ท่านหนึ่งในตำรวจอดีตตำรวจท่านหนึ่งโทรมาหาผมก็ได้คุยกับท่าน ผมก็ให้ความเป็นธรรมกับคนของท่าน
อ๋อ
ผมไม่มีหรอกครับหลายคนบอกว่าผมเนรคุณคนเนี่ยทุกอย่างมีที่มาที่ไปหมด ผมในบางครั้งในเลือดเต็มปากตัวเองผมพูดแล้วว่าผมยอมกลืนเข้าไปดีกว่าให้พี่ทะเลาะกัน
โอ้
นะครับ
อย่างพลเอกประยุทธ์ก็คุยได้
คุยได้ครับผมเจอท่านในฐานะหนึ่ง เห็นแต่ไกลผมก็เข้าไปไหว้ท่าน นะครับผมชื่นชมท่านนะ ผมชื่นชมท่านนะจะผ่านมา
โอ้
ผมเวลาผมพูดว่าทุกวันนี้สังคมไทยหลายท่านที่ถึงท่านประยุทธ์ตอนท่านเป็นรัฐมนตรีโอ้คอมเมนต์ด่าผมเต็มไปหมดเลย แต่ผมไม่คนอย่างนี้
อ่า
ผมรับผิดชอบคำพูดผม ผมชอบใครก็บอกว่าชอบไม่ชอบก็บอกไม่ชอบ
อ่า คำถามทิ้งท้ายคุณธรรมนัสในฐานะคนการเมือง
ครับ
ประเมินการเลือกตั้งครั้งนี้ยังไงคือมันมีบทวิเคราะห์เต็มไปหมดเลยมันมีทั้งบทว่าน้ำเงินชนะแน่ตั้งรัฐบาล
ครับ ครับ
มันมีบทวิเคราะห์ว่าส้มชนะแต่ไม่ได้เป็นรัฐบาลมันมีสูตรนู่นในมุมคุณธรรมนัสเนี่ยผมอยากฟังคนการเมืองอะครับประเมินการเมืองยังไง
คื อผมมองอย่างนี้ทางการเมืองนะครับยุทธศาสตร์การเลือกตั้งเนี่ยมันมีหลายอย่าง
โอเค
หนึ่งคือ นโยบายชูนโยบายสร้างกระแส
โอเค
อันนี้อย่างผมคงไปสู้เขาไม่ได้
อ่า
อืม
อย่างสีแดงกับสีส้มเขาอาจจะสู้กันได้
อืม
นะครับแต่สีน้ำเงินเขาเป็นนักปฏิบัติ
อืม อืม
เขามาเป็นรัฐบาลแค่ 3-4 เดือนนี้ก็เห็นชัดเจนว่าเขาสามารถแก้ปัญหาเรื่องความสงบ
อืม
ก็จบ นะครับเรื่อง
อืม
โครงการต่างๆช่วยเหลือพี่น้องคนฐานรากเขาก็
อืม
ทำในหมายความว่ารัฐบาลชุดนี้ทำก็ผมก็เป็นรัฐบาลชุดนี้ด้วย
อืม
นะครับงั้น กระแสที่มันได้จากการสร้างจุดขายระหว่างสองพรรคใหญ่
อืม
กับอีกพรรคหนึ่งซึ่งได้กระแสจากการปฏิบัติมากกว่า นะครับแล้วก็เขาก็มีความมั่นคงในเรื่องของความรักชาติ
อืม
ไม่ได้หมายความว่าพรรคอื่นไม่ได้รักชาตินะครับแต่ว่าเขาชัดเจนมากกว่า
ครับ อืม
เราต้องยอมรับความเป็นจริง
อืม
ดังนั้นการต่อสู้กัน3พรรคเนี่ยผมว่า ก็มีโอกาสเป็นผู้นำในการจัดตั้งรัฐบาลทั้ง3พรรคแต่ว่าผมดูแล้วเนี่ยผมก็ไม่ได้เข้าข้างน้ำเงินนะครับ
อืม
เขามีความพร้อมมากกว่า นะครับ
อืม
อืม
ยุทธศาสตร์มันไม่ใช่เป็นการสร้างกระแสอย่างเดียว
อืม
มันนี่องค์ประกอบหลายอย่าง
อืม
นะอำนาจที่เรามองไม่เห็นมันก็เป็นส่วนประกอบในการเลือกตั้งนะครับผมไม่ได้หมายความว่าใช้อำนาจด้านผิดกฎหมายนะครับ
อืม
หมายถึงว่า พรรคบางพรรคเขามียุทธศาสตร์ที่คนวางแผนที่เขาเก่ง นะครับมีความเจนจัดในเรื่องการเมือง
อืม
อืม
นะครับกับอีกพรรคสองพรรคซึ่ง สร้างแต่นโยบายที่จะมา สร้างความหวังให้กับประเทศไทยให้คนไทยเนี่ย
อืม
บางครั้งมันก็อาจจะสู้อีกพรรคหนึ่งไม่ได้
แสดงว่าน้ำเงินนี่ backup ดีใช่ไหม
ผมว่าเขามีความพร้อมมากกว่านะครับแต่เอาตรงๆไม่ได้เข้าข้างนะครับ
อ๋อก็คือแสดงว่าสิ่งที่โอเคอย่างที่คุณธรรมนัสบอกในวันที่8มันมีโอกาสที่ไม่ว่าน้ำเงินส้มหรือแดงหลักๆน้ำเงินกับส้มที่เขามองกันมันก็มีโอกาสที่จะคู่คี่หรือชิงที่หนึ่งได้แต่ถ้าสมมุติในกรณีออกมาว่า
ครับ
ถ้าน้ำเงินออกมายังไงจบอยู่แล้วเขาตั้งรัฐบาลแน่แต่ถ้าส้มออกมา
ครับ
และช่องว่างน้ำเงินกับส้มมันไม่เยอะเนี่ยเราอาจจะได้เห็นโอกาสที่ มีโอกาสตั้งแข่ง หรือสู้กันเลย
ก็มีโอกาสนะครับก็เหมือนที่ผ่านมาครับ ก็พรรคที่ได้ที่หนึ่งก็ไม่ได้จัดตั้งรัฐบาล
อืม
แต่ถ้าสมมุติมันห่างกันเยอะเช่นห่างกัน 30-40 ขึ้นไปอันนี้เราก็อาจจะเห็นส้มได้โอกาสก่อนอ๋อ
มันก็อยู่ที่พรรคตัวแปร
อืม
อยู่ว่าคุณไปจับกับเขาได้หรือเปล่า
ครับผม
ซึ่งหนึ่งในนั้นคือพรรคกล้าทำด้วยเป็นพรรคตัวแปรหรือเปล่า
คือเราก็ไม่ได้ว่าเราจะเป็นพรรคตัวแปรแต่ว่าเราในยุคทุกยุคสมัยแล้วก็มีความสำคัญในการจัดตั้งรัฐบาล
อ่า อืม
อืม
นะครับไอ้สิ่งที่พรรคบางพรรคทำไม่ได้ผมอาจจะทำได้ อันนี้ก็มันเป็นเรื่องของพรสวรรค์ของแต่ละคน คือสมการมันยังเห็นไม่ชัดครับมันต้องหลังวันที่ 8
โอเค
อืม
ว่าเป็นยังไง